คุณลูกค้าคะ ตรงนี้นอนไม่ได้นะคะ ห้องฮันนีมูนที่ให้ไปเนี่ย นอนไม่สบายเหรอคะ อืม เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เหมียว ทำไมมานอนตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวเล่นไปก่อนนะ พี่ไม่ว่างอ่ะพี่ต้องทำงาน เติมเต็มอ่ะตลอดเลย เติมเต็ม เติมเต็ม
โห แล้วเหมียวอยู่นี่นานหรือยังอ่ะ
ตั้งแต่ข้างนอกยังสว่าง
นี่อยู่มาทั้งวันเลยเหรอ หิวแย่เลยสิ ปะ งั้นไปกินข้าวริมสระน้ำกัน
ขอโทษนะคะ ร้านอาหารริมสระน้ำของเราเนี่ย อีกห้านาทีก็จะปิดแล้วค่ะ แต่ครัวของเราเนี่ยยังสามารถสั่งอาหารได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟที่ห้องให้ค่ะ